ตากแดดไปเห็น
สวัสดีค่ะ นาริตะ
กูยันมันตัวเมียนี่
นาริตะสวัสดีค่ะนาริตะเบิ่งคุณลุงทำอะไรคะ
ตัวเมียละ ได้บ่
คุณลุงทำอะไร
อี อีหนู
เฮ้ยเออขึ้นเพิ่นบ่บอกเลยขึ้นหันนะ
หึ หึ หึ
ขอจับมือหมอลำหน่อยค่ะ
มาจับมือ เออจับมือคนเออจับมือมาลำเนี่ย
จับมือหมอลำหน่อยค่ะ
อีหยังอีหนูเห็นต้นไม้ปะ
คุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายคลิปว่าไม่ได้สดหรอก
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
คนเก่ง
นาอิตะตื่นสายค่ะ
หอมยัง หอมเนี่ยคนเก่ง อีหยังอีหยังอีหยัง
เอาส่งสีใส่มือกัน
ลุงจะไปส่งน้องที
พรุ่งนี้ก็ไปอีกนะคะหนองฮีหมองเกา
อืม ไปบ่เนาะ
นาริตะจะไปขึ้นเวทีอีกนะคะ
ไปบ่เนาะลุงหิวนอนเนาะลุงไปนำบ่เนาะไปบ่
อ่ะขอจับมือหมอลำหน่อยค่ะคุณลุง
จับมาได้ลูกจับมาได้
ขอจับมือหมอลำหน่อยค่ะ
เอ้ ยคนดังคนดัง
จับมือหมอลำหน่อยค่ะ เก่งจังเล
เออเอาให้พ่อลุงก่อนให้พ่อลุงก่อนให้พ่อลุงก่อน
ย
จ้า
จ้า
อีหนูไปใช้ลุงกับไปน้ำเบิดนั่นเด้ อีหนูไปใช้ลุงไปน้ำเบิด
พรุ่งนี้เราก็จะเดินสายอีกแล้วนะคะ
ลุงนำไปเอาหลานเด้ลุง
ไปผลไปผล ไปบอกโรงสีเขาจะขายโรงสี
ถ้าหลานบ่ไปลุงก็บ่ไปนะลูก
นาริตาจะมาขายเครื่องสีข้าวช่วยคุณลุงคุณป้าใช่ไหมคะ ตู้ตะจัง
ตู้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 
เบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้าร้านกับลุง
ตู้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 
โอ้สร้างอ่ำ นอนตื่นสวยป่ะเจ้ามื้อนี้
ไปลงสีลุงอ่ะ
สนใจเครื่องสีขาวกะติดต่อได้เด้อจ้า
สีลุงอ่ะ
อัน เบอร์โทรกะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เด้อจ้า เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ หก อันนี้ลงสีอันหินอัน
สิบแปดสี
อันนี้หินสิบแปดสีสองเทือจ้าตัวนี้ หินสิบแปดนิ้วระบบสีข้าวสองครั้งนะคะใครสนใจกะติดต่อได้เด้อจ้าเนี่ย ขายซูมืออยู่จ้าส่งซูมือแต่ว่าบ่เดี๋ยวโพด ตื่นสวยจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เวลาโพดขายลงสี สร้างอ้ามคือโซ่ขี้โพดนะแท้
ว่า
<laughs> นี่ค่ะสนใจติดต่อได้นะคะ สนใจโทรเลยค่ะนี่เบอร์ข้างเทิงน่ะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์โทรก็ได้แล้วก็เบอร์ข้างใต้เบอร์ลุงเคนถือนะจ้าสนใจก็ติดต่อได้นะจ้าเด้อ เพิ่นก็ไปกับอันสร้างคู่หูเพิ่นคือเก่าค่ะสร้างอ่ำมาล่า สร้างอ่ำเอ้าเวียน คือได้เอาไปแต่ใส่น้ำ
ยังหอม
โอ้
มันใส่อยู่วินมัน โอ้
อืม คุณลุงกับคุณหลานพากันไปไหนคะ
ไอ้ยังเสียวมัน
มะม่วงเหลือบ่ลุง ลุงมะม่วงเหลือบ่ลุง มันเห็นพ่อใหญ่แหวงอะ <laughs>
ว้าย เอารับตาไว้รับตาไว้
นาอีตาจังแฉงทองพี่เอารับตารับตาอย่าในแหวงอย่าแหวงมา
รับตารับตารับตา
อย่าแหวงมารับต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 า
เออไป
อย่าแหวงมารับตารับตารับตา
โอ้ย
อย่ามาอย่าแหวง
โอ้ย
อย่าแหวงมารับตาเด้ออย่าแหวงมารับตาเด้อ
ย่านมาลงนะ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยว คุณพี่เลย เป็นไหนลงมาแล้วยันไงแหวงวะ
ยายแหวงมารับตาลูกรับตา
ยันไงแหวงวะ
รับตายายแหวงมารับตายายแหวงมารับตา มาเด้อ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 ลูกมาเด้อมาเด้อพี่แม่ลูกมา
เอาเด็กน้องมาลงมา
เอาไก่มาเนี่ยไก่เพิ่นไก่เพิ่น
เอาไก่บ่ไงแหวงมามาแล้วไงแหวงมามาแล้ว
ยายแหวงโบเบแล้วโบเบแล้ว
เออบ่เบี้ยแล้วมามาแล้ว ก็กลับมาเฮียนนั่นนี่ตาดอกน้องหลูกมาแล้วลูกมานี่ ไก่ มาหาพ่อลุงมาหาพ่อลุงมาอย่าไปเด้อมันมึง
ไปไปเอามาลุง ล่มเด้ลูกล่มเด้ มันจะล่ม
มันสิลมไหมล่ะ มาหาพ่อลุงมาหาพ่อลุงมาเอ้ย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 ไปไปแล้ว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  นี่ไปไป
เอาถุงขยะมาได้ซื้อมาให้บ่
โอ้ลุงลืม เดี๋ยวมือลุงซื้อมาให้ดอกลุงมาแต่สงสิ ลุงมาไว้ดอกบ่ไก่
นาอิตาจังแฉงทองชินเลนยิ้มอ่ะยิ้มฟันสวยก่อนค่ะนาริตาจังหยุดอย่าออกมาเด้ ลูกมาลูกมาเอา
บ่ลงไปดอกมาหาลุงมา
ไปเด้อยายแหวงเด้
แรงกันเด้อ แรงกันแรงกันแรงกัน เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน นี่เตะบอลเตะบอล
นั่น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 
เดี๋ยวลูกมาเตะบอลแล้วลูกมา
นั่น อย่าขึ้นไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลุงลุงลุง
ไปขึ้นไปเก่งบ่ ไป
จังว่ากันยามบานเนี่ย ว้ายเนี่ยเอาสัตว์แต่ว่ามันถือฝุ่นมาด้วยนั่น
อู้น้ำไหลออกเลยล่ะ
มันเหมือนในลุงแล้วมันเปลี่ยนแล้วนะ น้ำนะ
เดี๋ยวลูกเอาให้ก่อน มาลูกมาหาลูกมาลูกมา หาคนเก่งมา มาคนเก่งมาคนเก่งมาหาลูกมา
อ่ะยิ้มฟันสวยให้ป้าดูก่อนยิ้มฟันสวยมืนมืนมืนลูกมืน
หาลูกหาลูกมา เอาลงมาเมืองก็จะเอาด่างลงเหมือน มา มาเฮ้ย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  แม่ เอาเล่นเอาบอลเล่นเอาเตะบอลเตะบอลเตะบอล เอาเตะบอลตึ๊ดตึ๊ด
เอ้าพี่จันกายยังวะลูก
ไปหลังไปมามาหาลูกมา มาเด้อมาเด้อไอ้พ่อมาหาดิ
ยายแหวงมาแล้วว้า
โอ้
ย
ยายแบงค์อย่าขึ้นไปยายแบงค์
นั่นเนาะยายแหวงอย่าหันเห็นมาล่ะ
อย่าไปเด้อ
ยายแหวงเอ้ย ยายแหวง หมื่นหมื่นหนามเด้อ ยายแหวงเอ้ยคนบอกยากเด้อยายแหวงเอ้ย
เก่าเป็นเก่าเลยล่ะโอ้ที่เก่งกันเลย ที่กี่ค่อยตอดขึ้นมาเนี่ย
มองในพี่หนามเห็นลูกเห็นบ่น่ะ
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังลุงมัน
โอ้ยโอ้ยนั่นละ
ไอ้เออ เอาลงมาเบิ่งดู ลงมาเบิ่งดู
ลงมาเป็นบานเนี่ย
ลงมาเบิ่งดู ไปไปเข้าไป ไปนะ สวยจัง ลุงหอมไปหอมนี่ให้ลุงหอมเนี่ย ไปแล่นแล่นแล่นไปหนึ่งไป ไปแล่นออกกำลังกายเฮาออกกำลังกายเฮา บ่ยอมลูกบ่ยอมลูกให้ลูกลูกดีกว่า หืม อ่ะยัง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  ยัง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 
เขาอยากให้อุ้ม
น้องเถาไผ่ขึ้นช่วยวะ นี่น้องเถาไผ่ขึ้นช่วยวะ หืม
อ่ะยิ้มฟันสวยก่อนยิ้มฟันสวยกินบักทั่ว <laughs> กินถั่วลูกกินถั่ว ถั่ว
อืมชัวร์
ลูกกับหลานก็แต่เสือสีคือกันทำไมเนี่ย ฮะ
แม่ลูกนี่ไป ไปลุงให้เตะบอล เตะมึงด้วย โอ้ย กินได้ไหมกินได้ไหม โอ้เป็นอย่างหมดตัวแล้วโอ้ยละหันไปให้ป้ามึงด้วยหันไปป้ามึงด้วย
ไหนป้าขอดูหน่อยค่ะ
ใช้ยำให้ป้ามึงด้วยลูก เขียวคมคมยำให้ป้ามึงด้วย
นวลนวล
คุณไอมาแล้วมาแล้วแล้วพอละ
มีอายดอกอายเขาบ่ไปไอ้ไอ้โตไปอันสารคาม
ช่วยนะลูก
ฉันสวย ฉันสวย
นี่ ไร เตะบอลเตะบอลเตะบอล เตะเลยเตะเลย
อู้ลุงลุงลุงเก็บสิแม่นั่นบักซัวพะนั่น
เตะเลยเตะเลยเตะเลยเตะลงไปนี่เตะเตะตุ้มเตะตุ้มเตะตุ้ม จีบก่อนจีบก่อน บ่บีบ่บี
โบเบค่ะ
บ่บีเออไม่บี
โบเบค่ะ
เว้ย
เอ
อย่างไรแค่ไหนวะ มาที่เดี๋ยวสร้างเด้อ
สร้างเด้อสร้างเด้อ อ่ะยิ้มสวย ยิ้มสวย ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนาริตาสวัสดีค่ะก่อนลูก
ทุจ้านี่ลูกทุจ้า
นาริตาสวัสดีค่ะ
มาเล่นมาเล่นมาเล่นทุจ้า
อ่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุจ้านี่ลูก ทุจ้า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 
<laughs> แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย